สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเจาะลึก Witchoar ค่ะ
พี่การคะอยากทราบว่าความชอบของวิทย์นอกจากชอบเรื่องสนุกสนุกแล้วเขาชอบอะไรอีกบ้าง
ชอบของกินที่อร่อย
อ๋อมีอะไรอีกไหม
ชีวิตเขาเป็นโอตาคุการฝึกเวทมนต์อ่ะเขาก็จะชอบที่จะฝึกแบบฝึกฝนเรียนรู้เวทมนต์ศึกษาโครงสร้างหาแนวทางใหม่ๆในการเรียนรู้ซอกค้นหาเพชรมาเจรไนเองสอนอะไรเงี้ย
เราทดลองวิธีการสอนว่าเออ
ใช่โครงการของวิทย์มันคือโครงการที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างโคมาเรียให้เป็นสถานที่ที่สามารถทำให้ทุกคนในทุกๆสปีชีส์สามารถเรียนรู้อยู่ในโลกใบนี้ได้แต่ว่าปลายทางสุดถ้าเกิดใครอ่านเลยจะเจอได้เซกอเล่มหกก็จะรู้ว่าปลายทางสุดที่วิทย์ต้องการที่วิทย์ที่เจมันคาดการไว้ก็คือวิทย์มันต้องการทำให้โลกทั้งโลกอ่ะมันสามารถอยู่ได้โดยแบบเหมือนโคมาเรียที่พ่อมดแม่มดอยู่ด้วยกันกับมนุษย์ธรรมดาอยู่ด้วยกันกับสปิริตต่างๆอยู่ร่วมกันได้แต่ว่ามันก็เป็นแผนการระยะยาวอย่างมากซึ่งถ้าถามว่างานอดิเรกของวิทย์คืออะไรก็คือการค้นหาคนหรือค้นหาทีมที่มันสร้างทีมให้ของเขามันใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ โอเค
อืม อันนี้เป็นคำถามต่อต่อไปก็คือจะถาม เดี๋ยวถามคลิปหน้ากันเนาะ
เออโอเคก็งั้นก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะอันดับหนึ่งคือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะต้องกด Follow นะคะหรือกด Be Supporter ให้พี่นะคะก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะอันดับที่สองคือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะสุดท้ายนะคะคือ ไอ จี ตัวใหม่เลยค่ะพี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะซึ่ง ไอ จี เนี่ยเป็น follow เนาะชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะทั้งสามช่องทางอย่าลืมกดทั้งสามช่องทางเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสอย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้งสามช่องทางเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ